ข้อ หก โจทย์ให้ A ลบหก สี่ B สาม เจ็ด เป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง จงหาพิกัด C บนปลายส่วนของเส้นตรง เอ บี โดยที่ เอ ซี และ ซี บี เท่ากับ หนึ่งต่อสาม โดยใช้สูตรคือ mx สองบวก mx หนึ่ง m ส่วน m บวก n อันนี้คือสูตร โดยที่ x หนึ่ง เท่ากับ ลบหก y y หนึ่ง เท่ากับ สี่ เอ่อลืมสูตร y c ด้วย เท่ากับ my สอง บวก m y หนึ่ง ส่วน m บวก n อันนี้คือพิกัดของ A x สอง เท่ากับ สาม y สอง เท่ากับ เจ็ด พิกัดของ B ส่วน m หนึ่ง m m เท่ากับ หนึ่ง n เท่ากับ สาม โดยจะคำนวณ x สี่ x สี่ ก่อน x สี่ เท่ากับ หนึ่งคูณสามบวก สามคูณลบหกส่วน หนึ่งบวกสามเท่ากับ สามลบสิบแปดส่วนสี่เท่ากับสามลบสิบแปดเป็นลบสิบห้าส่วนสี่เท่ากับ หารกันจะเป็นลบสามจุดเจ็ดห้าคำนวณ y y สี่ y สี่เท่ากับ หนึ่งคูณเจ็ดบวกสามคูณสี่ส่วนหนึ่งบวกสามเท่ากับ เลขหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด สามคูณสี่เป็นสิบสอง ส่วนสี่เท่ากับ สิบเก้าส่วนสี่หารได้เป็นสี่จุด เจ็ดห้า ดังนั้น ได้ค่า x กับค่า y ดังนั้น c จะเท่ากับ สามจุดเจ็ด จุดเจ็ดห้า y เป็นสี่จุดเจ็ด ห้า ตอบครับ